In New York, I
ก็อยู่ใน map อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในอยู่ใน map ทำแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับแต่ถ้าเราลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเข้าไปแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็บอกก่อนแล้วก็ก็ขึ้นก็สนับสนุนผมหน่อยนะครับค่าถึงสามร้อยผู้ติดตามเมื่อไหร่ก็ได้ นุมู ได้ได้สดเกมเอได้ได้สดเกมด้วยครับสนับสนุนผมหน่อยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ ใครอยากมาเล่นในตัวก็ขับมาได้ครับเดี๋ยวทิ้งชื่อให้นะครับและใครอยากมาในแอป messenger ก็ขับมาได้เหมือนกันครับเดี๋ยวทิ้งให้เหมือนกันครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับผมขอไปแค่สองได้และผู้ติดตามสองคนเดี๋ยวกำลังทำคลิปต่อครับโอเคเริ่มกันเลยครับ อ่าเรื่องแรกคือ เหมือนเอ่ออะไรนะ เหมือนเกมทางฟาร์มสวนชื่อว่าอะไรนะ ก็ผมจำไม่ได้ไม่ได้ครับคุณผมไม่ได้เล่นนาน ก็ มาเล่นกันเลยครับ อ่า นี่แมปแรกนะครับ ก็ ผมก็เล่นนี้ก่อนนะครับ อ่า เก็บ อ่า ทำ และก็ทำแฮมเบอร์เกอร์มั้งครับ อ่า เรียบร้อยก็เข้าไปก่อน เก็บเงิน โอ้ ได้ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ อืม โอ้โหห้าร้อยยี่สิบแปดบาทครับ โอ้โห คนดู อ่า ซื้อไปครับ เออ อ่า โอ้ นิดหน่อย ยืบอ่า จึบอ่า โอ้ ได้แล้วครับ ก็ซื้อ อันนี้แหละครับ อ่า บีบทามซอสมะเขือเทศนะครับ เพื่อการวางตรงนี้ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ก็อุ้ยเอาพิมพ์ว่าอะไรก็ผมไม่รู้เลยครับ อ่า โอ้เชิญเข้าเลยครับ ไม่ก็ อ่า เข้ามาเลยครับ โอ้โอ้อ่า เก็บเงินได้เลย ครับ อ่าหรือนี้เอาก่อนครับ อ่า ลบนี้ออก อันนี้ออกก่อนครับ วางแถวนี้ อ่า และหมุน หมุน หมุน วาง อ่า วาง วางเลยครับ ปึ๊บ อ่า วางแถวนี้และ ตรงนี้นะครับจิบ จิบ จิบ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  เก็บ เก็บ อ่า วางตรงนี้ก็ ก็คือวางเก็บเงินนะครับ โอ้ แล้วประตูครับ พร้อมพิมพ์หาเขาครับอุ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ เมื่อกี้ใครอ่ะ โอ้ โอ้ คน เมื่อกี้ มีวิญญาณของน้องผม โอ้โห อุ้ยกาเผานี้ เอามา เอานี่มา อ่า และเอามาวางไว้ตรงนี้เลยครับ เฮ้ยไม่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  เอ่อเคคำซอสอีกโอ้โห หรือเอา หรือวางไว้สิบหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนอ่าวางตรงนี้ เลยครับ และเรียบโอ้โห นี่เลยและมีซอสเลยครับซอส ซอสนี้ อ่า ไม่ เสียได้ของมาก อ่า โอ้ ได้ซอสมาแล้วครับ ก็เลยคือ อุ้ยใช่อ่ะ โอ้ยใช่อุ้ยหายไปเลย นี่คืออะไรอ่ะ กาวเผามั้ง จำไม่ผิดอ่ะ แน่เดือนนี้เอากันครับ เปลี่ยนอัปเกรดมอย ก็เป็นอันนี้ หรือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มากกว่าครับ อ่า เดี๋ยวผ่านแล้วครับ ก็ซื้อนี้เลยครับ อ่า มาเรียกครับ กลับมาแล้วครับ ก็ทำกันเลยครับ อ่าทำให้เสร็จ นะครับ อ่า เลี้ยวก่อนนะครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่า จึ๊บอ่าวางตรงนี้เลยครับ จึ๊บจึ๊บ อืม <laughs> ชูแปะๆหน่อยครับ เอ่อ เอาอันนี้เลยครับ จึ๊บอ่า วันนี้เลยครับ โอเค ก็เอาอันนี้มาด้วยครับ มีเอาซอสมา ซอสมะเขือเทศ นะครับ นี่ หมุน อ่า วันนี้เลยครับ เกม อ่า ผมเอาของมา เนี่ยผมก็ ไล่นี้มาแต่ไหร่ โอ้ ซ้ายสอง อ่า วางตรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้ครับ อ่า อืม เดี๋ยวละทำยังไง วางตรงนี้ และ นี่ ตรงนี้ อ่า วันนี้ครับ ได้ทำเอานี่เครื่องนี้อีกหน่อย นะครับ อ่า เอาเครื่องนี้มา อันนี้อีกหน่อย อ่า และทำอีกเครื่องหนึ่ง และ เครื่องนี้ก่อน จึ๊บ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า อ่า วางแถวๆนี้ จึ๊บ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 ขาออกตรงนี้ นี้ อ่า ก็ตรงนี้ ไม่ใช่ อันนี้อะไรครับ อ่า เอาอันนี้เลยครับ ก็เลื่อนนี้ออก ไม่มีเลี้ยวซ้ายไหม และเอาหนึ่งก่อนครับ อ่าวันนี้เลยครับ เก็บเก็บเนิน ก็ขึ้นข้างบนได้ไหม ไม่ได้ โอ้ ได้เลย อ่าเดี๋ยวเรื่อยๆก่อนครับ อ่า และเคลียร์นี้ออกก่อนครับ และวางข้างบนได้ไหม จึ๊บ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  อ๋ออ๋อ วางได้ วางตรงนี้และตรงนี้นะครับ จึ๊บอ่า และ ก็ที่เราจากตรงนี้ของขอทำนี้ให้เสร็จก่อนนะครับอ่า ถึงไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่าเก็บเอาในก่อนเอาในก่อนเก็บ เก็บอ่า ไม่ใช่อันนี้อันนี้ นะครับ อ่า จึ๊บ ทางไหน อ่า หรือหรือว่า เอานี้ออก นะครับจีก็เอาวางไว้ตรงนี้ จึ๊บ อ่า วางนี้เลยครับ จึ๊บอืม วางแบบนี้เลยครับ ก็เอานี้มา นิดหน่อยเลยนะครับจึ๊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 บ และเครื่องนี้และอันนี้ และอันนี้นะครับ อ่า เคลียร์ออก จึ๊บ อ่า วางตรงนี้ นี้และอ่าอันนี้ครับ อ่าเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ก็ไม่สวยขนาดก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ โอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าทำแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะครับแต่ถ้าลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับของความรายการสองไลค์และกดติดตามสองคน เจอกันมาทำคลิปก่อนนะครับ ก็ กดได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเดี๋ยวมาคลิปทำคลิป ทำแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับของการกระตามไว้ติดตามแล้วครับสนับสนุนผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ